เอาบอล
ตัวไหน
3
ตัว3
นั่งคนละฝั่ง
5
5อู้
เอาไหม
เอาไหม
ไหนเนาะบ่พอ
สาม
เต็มเลย
มื้อนี้พ่อใหญ่ตองสิจุดธูปขอภูมิ
เขาจะที่จะภูมิเพิ่น ปูพ่อหยังมันก็ออกมาบอกมาเราซอยกันอยู่นี่ละมัน
มองเคยได้3ตัวแล้วเนาะเอาไปตามพ่อใหญ่ตองไปเลยนี่เราบูนี่เราเลี้ยงแบบบุญ
แค่ตองมันขึ้นหยังน่ะมันขึ้นหยังครับ
กระถางธูปเทียน
ฮะเอามาให้ผมเบิ่งไกลๆดิเนี่ยผมบ่เคยเห็นเนี่ย
ซองหยังมันจะเห็นเลขบ่
นี่ตัวเลขบ่
โอ้เราท
อ๋อเป็นอันนี้เป็นกระถางหยัง
ใส่ธูป
ใส่เทียน อันนี้ใส่เทียน ใส่เทียน อันนี้
โอ้
ปักธูปโอ้จักบ่เมื่อกี้ก็บ่ได้เอามาเนาะ
เอากระถางใหญ่นี่ละ
นี่เอากระถางใหญ่
รวมเลย
ทาจักหน่อยเนาะ
จัก
จานตอง
เอาสองเบิ่ง
โอ้
แต่เราจุดแล้วเนาะสิรุ่นจังซี่เด้
มักรุ่นเด้อเพิ่นมักรุ่น
มองนี่เป็นพุ่มที่ให้โชคแม่น พุ่มเซียวมองนี่
อันนี้ครับเอิ้นพุ่มเซียวจ้ะ
แม่นพุ่มเซียวพุ่มเซียว
ภูมิ โกโก้บ่
พุ่มเซียวโกโก้พ้นโก
โพนโก
โพนโพน
โพน
โพนโก
โพนโก
โพนโกโก้
โกโก้
ำโกโก้
เซียวโกโก้
ม้วนยาให้เซี่ยวติคนนี้
พุ่มเซียวโกโก้
โอ้ให้เขาสูบก่อนแล้ววะ
ให้เพิ่นสูบน้ำมีมวลยาด้วยนะครับ มีมวลยาให้กับเซียวอันนี้นะครับไอ้
นี่ตองอันข้างหลังไม้ยังน่ะคือเป็นไม้งามมันสั่นไม้ยังนั่น
ไม่งามนี่ยังนี่
ไม่
นี่เป็นงามขึ้นไป
ขาบันได
ฮะ
ขาบันได
โอ้หายากเลยนี่
หาบันได
ของเก่าของเก่า
ของเขาจะร้อยหลายโพดอยู่ในนี่
บันไดสุดต่อพุ่นขึ้น
อ๋อบันไดขึ้นไปข้างบน
เลขอะไรโผล่มาแล้วพี่น้อง หัวคล้ายๆเลข2
นี่ครับลุ้นกัน
เอาลุ้นว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ
โค้งสุดท้าย
เห็นแล้วดูแลเมาด้อพ่อป่วย
ฮะ
ขาดทั้งขาดทั้งเขียนเลยเรา
ทั้งขาดทั้งเขียน
ต้องขับต้องเขียนโอ้
นั่นมันก็ยาบันไดมันมีเชื่อจะนั่งขึ้นได้
กอกยาโอ้
มาพ่อปู่
จุดให้พร้อม
โอ้หล่อเฮาเปล่าลิ้นเกียบตีเฮาเกียบสลบเป็นตัว
รอบเอายังก็
ลิ้นเกียบเราโตหมกท่อ
ลิงเผือก
งัวน้องนึงเป็นตัว แล้วมีหอลิ้นเกียบมันแน่นเป็นตัว
โอ้
ตาหนำเลย
จุดยาสูบ
เด้อดูดาพ่อป่วยปั่นย่างเมาได้นั่นแห้งหลายสมักแคกๆอีกแล้ว
เดี๋ยวซูมมาดูอีกสักหน่อยเลข3บ่นี่เอา
เพราะว่าแกบอกว่าเห็นพระจันทร์ถึงสี่ดวงแต่แกบอกให้
เดี๋ยวรอลุ้น
อ้าว ไปมันมีเลขสามแล้วขึ้นเลขสามมาเลย เขียนทางไหน
แกไม่ได้ให้น่าจะให้244
มาไวเนาะ
จัดเต็มจัด
มาไวมาไว
งวดนี้ไปติดตาม แกให้เลขมาแล้วแต่เหลือเลขธูปนะครับเดี๋ยวไปติดตามเลขธูปครับแกกันครับ
ก็เลขธูปสมัย
เขียนดีปะ
หาอีกสองตัวเนาะ
โอ้เขียนอย่างงามเลย
ผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้าบอกปู่เขียนงามๆเด้อ
เลข3มาอย่างชัดเลยครับ
ตะปูด้วยบัด
บอกว่า
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะครับต้น
ต้นโก
ต้นตะโก
ต้นตะโก
ตะโกดำ
ตะโกดำ
หายาก
โกผูมันก็เป็นดอกเป็นหน่วยอย่างเงี้ยโกผู
ต้นผู
ต้นตะโกดำนะครับ เขียนให้ก่อนเลย บอก เขียนแล้วเขียนแล้ว
เรา เก่งบอกเราเทคนิคก็นั่งอยู่ฝั่งหนึ่งเขียนไปอีกทางหนึ่ง
เขียนให้เห็นว่า
เรามาเขียน
ถามว่าเพื่อนบ้านแกก็ดี ขอบคุณครับที่กดไลค์ใช่กดแชร์ครับขอบคุณนะคอมเมนต์มาได้นะใครรู้จักฤาษีต๋องผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้านะครับ
หัวหน้าผี
หัวหน้าผี
หัวหน้าผีหัวหน้าหมู่บ้านนี่
เก้าคือมันจะเป็นนั่นคือ
หัวหน้าหมู่บ้านผีหรือว่าหัวหน้า
หัวหน้าหมู่บ้านผี
แกสามารถ
สองลุ้นเลยนะครับ
จะได้เขียนเราออกทุกครั้งนะ
น่าจะเป็น5เนาะ
มันเน่า
ไม่5ก็6อ้าวรอ
มาแล้วครับ35แล้ว
สองตัวแล้ว3กับ5มาแล้ว
ตามหาแล้ว
พ่อใหญ่ตองพ่อใหญ่ตอง
พ่อใหญ่ตอง
ตัวที่3อยากให้เป็นตัวไหนตัวที่3
พ่อใหญ่ตองตัวที่3สุดคิดว่าจะตัวไหนอ่ะ
เราเขียนให้แล้วนะ
ตัวที่3อยากให้เป็นตัวไหนตัวที่3
ให้คิดเอาให้คิด
เอาเดาก่อนเดาก่อนเดา
เดาก่อนเอา
นี่มักตัวไหน
นางทรงนิมิตเบิ่งเนี่ย
เลขสี่เลยนะ
เลขสี่อ่ะหัวเราะเบิ่ง ปู่ตอง
มัน
ผู้ใหญ่ลองหัวเราะเบิ่งผู้ใหญ่ลอง
เอ๊ะให้เป็นเลขใดก็
ขอให้เป็นเลขสี่
ตัวที่3
เพิ่นมักจังได้มักสี่
วันนี้สี่มาแรง
เลข4ได้งวดนี้เรามักเลข4
มันศูนย์ในห้าแห้งเดียวก็มัน
สุดท้ายหาแหง
อะไรนะ
ศูนย์แรง
เราศูนย์นั่นในความฝันคลิปก้อน
ให้
รอลุ้นนะครับตัวที่3
เอาให้เพิ่นตัดสินใจตัวที่3อีกรอบนึงเพิ่นยังมั่นใจที่เอาตัวไหนแน่
มันแม่นสี่หรอก
ฮะ
มันแม่นสี่หรอกว่าที่กงกวง
ยัง
59บ่
แล้วอันนั้นมันจะเป็นจุดแหลมขึ้นมาเนี่ยมันบ่จุดแหลม
เลขธูปแม่นขนาดนะครับ
แม่นแม่นเด้
ภูมิเนี้ยเคยออก3ตัวมาแล้ว3ตัวตรงมาแล้ว
เคยเข้า3ตัวตรงมาแล้ว
เคยเข้า3ตัวตรงมาแล้ว
ครับ
สามตัวนี่รู้สึกว่าจะเข้าสองครั้งภูมิตรงนี้นะ
ครับ
ครั้งแรกเนี่ย
โอ้โหขึ้น
มาถ่ายอย่างนี้แหละ
ครับ
ครั้งที่สองเนี่ยแกจุดอยู่คนเดียว แล้วแกถือตัวเลขเขียนไปบอกที่บ้านเข้าสามตัวอยู่เหมือนกัน
แล้วงวดนี้
งวดนี้ก็
จะเข้าสามตัวเหมือนกัน
ขอให้ได้สาม
อยากให้เป็น354อ่ะรอลุ้นนะครับ ตัวที่สามไม่ใกล้จะหมดแล้วเราลุ้นของเราครับ
หัวแปลก
เนี่ยคือเขาไปน้ำกันท่าน หั่งคือหลายอยู่ แล้วปากเด้อเขาเอาเลย
ได้จ้ะ
มันจะเจ้า
ขอบคุณครับที่กดคนละแชร์นะครับ ถ้าใครอยากได้สามตัวกับ
ครับ
บ่สองกับสาม
เบิ้งคล้ายๆตัวเลขสองเลขสาม
เออหัวมันไป
จังใดก็จะลืมเด้อพี่น้องเพราะนี่ตอนจุดที่นี่สามตัวแตกสองรอบเลยเด้อ
สาม
เลขสองมาดิ
คอมันห่าง
เยอะข้อห่าง
คอมันห่างแล้วเขาว่าเดี๋ยวซูมให้พี่น้อง
52
ระบาดเลขสองที่เป็นหัวหัก
เลขสามก็ไปงอจะจ่อก็มีเด้
อ๋อ
งอได้จะจ่อก็มี
เขียนให้ใหม่สามตัวเลยให้แกเขียนใหม่
เริ่มใหม่เลยครับ
ให้เขียนใหม่เริ่มใหม่เลยให้สามตัว
สัตว์เลย
ก็เอาไม่ไปเลย
เอา
เอาบอล
ตัวไหน
สาม
ตัวสาม
นั่งคนละฝั่ง
ห้า
ห้า อู้
เอาไหม
ห้า
5 2นี่
352
352
เอา
ครับ
มั่นใจเนาะ
พี่น้อง
เอาลบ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 อย่าง
สองบ่งาม
สองบังงามนะวะ
สองบ่งาม
นี่
เลขห้าก็บ่งามเด้อาจารย์ตอง
352ครับอาจารย์ต๋อง
ทำมาแล้ว
จำนี่แหละเนาะ
52ครับท่านผู้ชม
จริงๆนะครับ
ครับ
352
352
ผมให้ดูทูบจริงครับ
ดูของจริงเลย352นะครับ จุดธูปขอที่ภูมิโพนโกนะครับ
352ครับ
352 จัดเลยนะครับผมในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับ กับผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้าหัวใหญ่ต่องนะครับผม
นะครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม